ขอถามช่างแบงค์อีกอย่างหนึ่งกว่ามาถึงตรงเนี้ยยากไหม
ยากนะ การที่จะมีบ้านสักหลังลงทุนทำอะไรนี่มันยาก แล้วก็โดนคนดูถูกไปด้วยหลายอย่าง ว่าเกเรเงี้ยจะไปทำอะไรได้
กราบสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับผมพบกันอีกแล้วนะฮะกับโอไรเดอร์นะครับก่อนอื่นเลยนะครับ สวัสดีนะฮะวันนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยเนาะโอเคผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆขอให้เพื่อนๆมีความสุขร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงใครที่กำลังเดินทางอยู่ก็ขอให้เดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพนะครับผม ก็วันนี้นะครับบ้านช่างแบงค์เสร็จแล้วทุกคนเดี๋ยวเราไปหาช่างแบงค์ดีกว่านะเห็นนะบอกว่าจะทำอู่นะครับซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ ช่างแบงค์ก็มีความฝันนะฮะอยากเปิดอู่เป็นของตัวเองเราก็จะไปยินดีกับเพื่อนของเราด้วยนะครับช่างแบงค์ก็เป็นช่างประจำกลุ่มนะเป็นช่างส่วนตัวด้วยนะ โควิดก็กลัวคลิปก็ต้องทำ ชีวิตยูทูบเบอร์แล้ว ดูดิถนนโคตรโล่งทุกคน <laughs> เงียบเหงาเหมือนเมืองร้างเลย บ้านช่างแบงค์ก็อยู่แถววัดแหลมโพเลยวัดไปหน่อยเดียวเนาะ เส้นนั้นแหละครับใคร รถเสียอะไรก็ไปใช้บริการของแกได้นะทุกคนเลยโอ้ด่านเพียบเลยอ่ะมีทุกจุดเข้าเมืองเลยอ่ะด่านเดี๋ยวลดความเร็วหน่อยเดี๋ยวเขาจะงง เดี๋ยวเขาจะตกใจกัน เราก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะผู้ชม นี่ทางไปอบต.ท่านางงามโค้งอะไรผู้ชม ดึงไหมดึงไหมดึงสักหน่อยไหม อ่ะนิดนึง <laughs> เดี๋ยวเราก็ตัดไปที่อู่ช่างแบงค์เลยนะผู้ชมไป
โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาถึงบ้านช่างแบงค์แล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อน อยู่กลางทุ่งนาเลยนะทุกคน อันนั้นก็เป็นวัดแหลมโพนะเลยวัดแหลมโพมานิดนึง นี่นะครับอันนี้ก็จะทำต่อเติมไปนะผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรเดี๋ยวไปถามช่างแบงค์กันเลยดีกว่า
ครับ
สวัสดีครับช่าง
สวัสดีครับ
ถามก่อนว่าอันนี้ก็ทำตามความฝันแล้วใช่ไหม
แต่ยังไม่ครบแล้วก็ชั้นวางของ
เดี๋ยวไปดูชั้นวางของก่อนมีอะไรบ้างอันนี้ก็จะมีประแจครับมีถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับซ่อมบำรุงรถอันนี้อะไรวะผ้าเบรก มีเปลี่ยนผ้าเบรกด้วยผู้ชมนี่มียางในอีกยางในยางนอกก็รับเปลี่ยนนะ นี่ยางนอก จากการสังเกตของผมแล้วเนี่ยผมว่าช่างแบงค์น่าจะทำรถเล็กก่อนนะ
เริ่มจากรถเล็กก่อนเพราะแถวนี้มีแต่รถเล็กรถใหญ่ไม่มีเห็นมีพวก300อะไรเงี้ย300 150ซีซีเต็มที่
เครื่องมือก็จะยังไม่ไปทางบิ๊กไบค์เท่าไหร่แต่ว่าฝันอีกขั้นหนึ่งของช่างแบงค์ก็คือเป็นอู่ทำรถบิ๊กไบค์ด้วยนะก็จะต้องมีอุปกรณ์อะไรเยอะกว่านี้เห็นว่าแกจะลง
แท่นงัดยางแล้วก็ที่ป่ายางเป็นยางเรเดียนพวกบิ๊กไบค์พวก PCX MNX อะไรเงี้ย
ก็คือว่ายางพวกนี้มันจะไม่มียางในใช่ไหมการทำยางพวกนี้มันต้องมีเครื่องมือเฉพาะนะเราจะไปงัดยางแบบรถธรรมดาไม่ได้นะเพราะว่ารถพวกนี้มันราคาค่อนข้างสูง
อ่าแม่
แล้วมันก็ต้องมีเครื่องมือเฉพาะของมันขอถามช่างแบงค์อีกอย่างหนึ่งกว่ามาถึงตรงนี้ยากไหม
ยากนะการที่จะมีบ้านสักหลังลงทุนทำอะไรนี่มันยาก แล้วก็โดนคนดูถูกไปด้วยหลายอย่าง ว่าเกเรเงี้ยจะไปทำอะไรได้มันเป็นคำดูถูกทำให้เราผลักดันมีทุกวันนี้
มาอีกหนึ่งคำถามนะครับที่แบบอาจจะเป็นแรงบันดาลใจหรือว่า เป็นแรงผลักดันทำให้เรามีจนทุกวันนี้ผมก็ถามช่างแบงค์ว่า มีวิธีการจัดการกับคำดูถูกพวกนี้อย่างไร
ก็อดทน ไม่โต้ตอบเขาแล้วก็ เก็บเงิน สร้างตัว ครับ
ก่อนจากกันไปผมขอคำแนะนำนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่ม หรือว่าคนที่แบบว่ากำลังจะเริ่มทำอะไรพวกนี้นะครับซึ่งเรียกว่าความฝันหรือว่าสิ่งที่กำลังจะสร้างตัวเนี่ยมีวิธีการอย่างไร
หนึ่งข้อหนึ่งเลยนะต้องอดทน
หนึ่งต้องอดทน
อดทนนี่มันเป็นอะไรที่ต้องอดทนที่สุดอะเพราะว่าความอดทนเราอะจะสร้างให้เรามีประสบการณ์แล้วเก็บประสบการณ์ไปสร้างตัวสร้างตัวมาปุ๊บก็เก็บเงินเก็บเงินแล้วก็สร้างบ้าน
อันนี้ก็เป็นคำง่ายๆจากคนที่ไม่มีอะไรเลยจนวันนี้นะครับมีบ้านมีกิจการเป็นของตัวเองพูดง่ายๆคือเขาก็เป็นเหมือนเจ้าของบริษัทนะฮะระดับผู้บริหารเนาะ <laughs> โอเคก็คลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับเราก็มาฟังความคิดเห็นนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์ต่อมือใหม่หรือว่าคนที่กำลังจะ
เริ่ม
สร้างเริ่มชีวิตเริ่มสร้างอะไรบางอย่างขึ้นมาเนาะก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วเดี๋ยวเราก็จบคลิปไปเลยแล้วกันวันนี้ก็ขอบคุณช่างแบงค์มากนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ